สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เศรษฐกิจพม่าส่อทรุดหนัก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพม่าบุกไทย รณรงค์ลูกจ้างข้ามชาติในไทย ส่งเงินกลับ 25% หลายฝ่ายรุมวิจารณ์ไม่ช่วยเหลือแล้ว อย่างรีดไถถึงขนาดสอนวิธีโอนเงิน สำนักข่าวชาญรายงานเมื่อ 10 ธันวาคม 2566 ว่าจากกรณีที่นายอูมินน่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของพม่าและคณะได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยและได้พบปะกับหลายกลุ่มที่ให้ความคุ้มครองแรงงานข้ามชาติจากพม่าในไทยรวมถึงเยี่ยมแรงงานจากพม่าเมื่อ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาในระหว่างพบปะหารือกันทางนายอูมินน่องได้กล่าวเรียกร้องให้แรงงานข้ามชาติจากพม่าส่งเงินกลับประเทศ 25% ของเงินเดือนขณะที่เรื่องนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของกลุ่มแรงงานข้ามชาติในไทยโดยแรงงานมองว่า รัฐบาลพม่าภายใต้ทหารไม่เพียงแต่บริหารเศรษฐกิจได้ย่ำแย่หลังจากยึดอำนาจจนทำให้คนในประเทศลำบากเดือดร้อนแล้วยังกำลังรีดไถทำให้แรงงานนอกประเทศได้รับความเดือดร้อนอีกด้วยนักเคลื่อนไหวรายหนึ่งที่ทำงานให้กับกลุ่มคุ้มครองแรงงานข้ามชาติกล่าวว่านโยบายให้แรงงานข้ามชาติส่งเงินกลับประเทศ 25% นั้นเป็นนโยบายที่ทำร้ายแรงงานเนื่องจากแรงงานข้ามชาติมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายค่าบัตรเอกสารค่ากินค่าอยู่แม้แต่น้ำดื่มยังต้องซื้อกินนอกจากทางการพม่าจะไม่ดูแลคนในประเทศให้ดีแล้วอย่ามาเรียกเก็บเงินจากแรงงานที่อยู่ในต่างประเทศพวกเขาไม่เห็นใจว่าแรงงานเหน็ดเหนื่อยหรือลำบากแค่ไหนในประเทศอื่นโดยไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆเราจึงไม่เห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าวเขากล่าวนายอูโมโจนักเคลื่อนไหวจากกลุ่มคุ้มครองแรงงานอีกรายหนึ่งยังเปิดเผยอีกว่าก่อนหน้านี้ทางการพม่าเผยแพร่คำประกาศข่มขู่ให้แรงงานต้องส่งเงินกลับประเทศซึ่งเผยแพร่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์และตอนนี้ใช้ข้ออ้างว่ามาเยี่ยมเยียนแรงงานข้ามชาติแต่ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อมาเกลี้ยกล่อมให้แรงงานส่งเงินกลับบ้านเพราะพบว่าระหว่างลงพื้นที่เยี่ยมแรงงานยังสอนวิธีการโอนเงินให้กับแรงงานด้วย ความคืบหน้ากองทัพพม่ายังคงสูญเสียหนักกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์เร่งเกณฑ์ทหาร สำนักข่าวอิราวดีรายงานว่ากองทัพพม่ายังคงสูญเสียฐานที่มั่นทางทหารหลายแห่งในรัฐฉาน รัฐอาระกัน รัฐยะไข่ เขตมันดาเล เขตมะกวย เขตสกาย และเขตตะนาวศรีอย่างต่อเนื่องในช่วง 3 วันที่ผ่านมาโดยหลายพื้นที่ทั่วประเทศยังคงมีการสู้รบกันดุเดือด ความคืบหน้าในภาคเหนือของรัฐฉานนั้น ฝ่ายต่อต้านนำโดยกองกำลังปะล่อง TNLA สามารถยึดฐานที่มั่นของทัพพม่าลาจี ตั้งอยู่ในเมืองโหลง เขตเมืองจ๊อกเม ทางเหนือของรัฐฉาน นอกจากนี้ยังสามารถยึดฐานทัพพม่าอีกแห่งหนึ่งในเมืองม่านตง ทางเหนือรัฐฉานเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันทางฝ่ายของ TNLA ยังคงเปิดฉากโจมตีกองทัพพม่าในเมืองน้ำคำและเมืองก๊วยข่าย โดยกองทัพพม่าตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศอย่างหนัก มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ส่วนความเคลื่อนไหวในเขตว้านั้น กองทัพว้าประกาศให้ผู้ลี้ภัยที่อพยพมาจากพื้นที่อื่นๆ และเข้ามาพักพิงในเขตว้าให้รายงานตัวและทำบัตรประชาชน ยังสถานีตำรวจ รวมทั้งให้ลงทะเบียนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่นำมาด้วย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อีกด้านหนึ่ง สื่อไทยใหญ่ ไทยใหญ่ทีวีออนไลน์ได้รายงานว่ากองกำลังโกก้างหรือ MNDAA ได้จับกลุ่มเยาวชนที่เป็นชาวไทยใหญ่ว้าและชาวคชิน ซึ่งเป็นผู้ลี้ภัยสงครามจำนวน 7 คนอายุระหว่าง 17-27 ปี ไปเป็นทหารในกองทัพ จนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม มีรายงานว่ากองทัพโกก้างได้ออกประกาศว่า ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมของตนจะต้องเป็นทหารทุกครอบครัวคนละ1คน โดยครอบครัวไหนมีสมาชิกครอบครัว 5 คน จะต้องเป็นทหาร 3 คน ทั้งเพศหญิงและเพศชายอายุ 15-50 ปี หากครอบครัวไหนไม่สามารถส่งบุตรเข้ามากองทัพได้ ผู้ปกครองจะต้องเป็นทหารแทน โดยกำชับต้องรายงานสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดให้ตรงกับข้อมูลจริง หากสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว และพบว่าครอบครัวไหนไม่ช่วยเหลือกองทัพจะถูกดำเนินคดีเอาผิด เกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารในรัฐฉานนั้น ไม่เฉพาะแต่ในเขตควบคุมของกองกำลังโกก้างเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมมาถึงเมืองแสนหวี เมืองจี และเมืองโกดข่ายด้วย NUG โวทัพพม่าใกล้ล่มสลาย ตัดมาดอ ประกาศไม่เอาผิดทหารที่ไม่แจ้งลา สำนักข่าวมิชิมารายงานว่านางซินมาออง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ หรือ NUG ซึ่งจัดตั้งโดยฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตย ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารนิเคอิเอเชียแมกกาซีนที่กรุงโตเกียวว่ากองทัพพม่ากำลังล่มสลาย เพราะเผชิญกับกลุ่มติดอาวุธต่อต้านรอบด้าน อย่างที่ไม่เคยเผชิญมาก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของ NUG กล่าวตอนหนึ่งด้วยว่า ขณะนี้ขวัญกำลังใจของทหารพม่าอยู่ในระดับต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะสูญเสียเหตุผลที่จะบริหารปกครอง นอกจากนี้มีทหารพม่าหนีทัพมาร่วมกับ NUG เป็นจำนวนมาก และค่ายทหารพม่าส่วนใหญ่ก็พร้อมที่จะยอมวางอาวุธและยอมแพ้โดยเชื่อว่ากองทัพพม่าพร้อมที่จะสลายเอง เนื่องจากถูกโจมตีจากฝ่ายต่อต้าน รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของ NUG กล่าวว่า NUG มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนกองทัพที่ไม่เป็นมืออาชีพให้เป็นกองทัพที่อุทิศตนเพื่อปกป้องประชาชนและสถาบันซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของการเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้รัฐบาล NUG ไม่ได้ต้องการที่จะยุบกองทัพทั้งหมด แต่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงกองทัพ โดยต้องการวีรบุรุษและนักปฏิรูปเข้ามาทำงานในกองทัพ โดยความเคลื่อนไหวขั้นต่อไปจากฝ่ายต่อต้านกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามการเจรจาทางการเมืองจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากผู้นำกองทัพพม่าไม่ยอมปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ข้อของอาเซียน ความคืบหน้ากว่าพม่าจะรู้ตัวก็เจ็บหนัก สัญญาณว่ารัฐบาลทหารเมียนมากำลังพยายามแก้เกม พลิกฟื้นสถานการณ์ความรุนแรงจากการถูกกลุ่มชาติพันธุ์รุมถล่มได้เริ่มขึ้นแล้ว ดูได้จากการเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งของนายตานช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเมียนมาที่บินลัดฟ้าไปพบกับนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาภายใต้กำหนดการเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศล้านช้างแม่โขงหรือ LMC ครั้งที่ 8 ที่มีเมียนมาจีนเป็นประธานร่วม เพราะกรณีนี้สำนักข่าวอิราวดีสื่อสายต่อต้านรัฐบาลเมียนมารายงานอ้างแหล่งข่าวว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเมียนมาได้ขอนายหวังอี้ให้ใช้สิทธิพลเมืองของรัฐบาลจีนช่วยคลี่คลายสถานการณ์ประสานงานกับกลุ่มพันธมิตรชาติพันธุ์โกก้างตะอางอาระกันที่กำลังรุมถล่มกองทัพเมียนมาในตอนเหนือของรัฐฉานยื่นเงื่อนไขพิเศษว่า รัฐบาลทหารเมียนมาจะให้กลุ่มชาติพันธุ์แก้ไขเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของเงื่อนไขสันติภาพและให้หลักประกันว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำรัฐบาลเมียนมาให้ไฟเขียวพร้อมสำทับมาด้วยว่า จะยอมตกลงเรื่องของสิทธิประโยชน์ของกลุ่มชาติพันธุ์เพิ่มเติมโดยเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นชัดเจนประการแรกว่ารัฐบาลเมียนมารู้ตัวแล้วว่าไม่สามารถรับศึกหลายด้านได้อีกต่อไปเพราะนอกจากการสู้รบในตอนเหนือของรัฐฉานแล้วกองทัพเมียนมายังต้องรับมือกับการลุกฮือโจมตีของกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นรัฐยะไข่รัฐชีนรัฐคชินรัฐสกายรัฐกยารัฐกยีนรัฐมอญไปจนถึงรัฐพะโคเรียกได้ว่าเกือบจะครบทุกรัฐอยู่แล้วประการที่2รัฐบาลเมียนมารู้ตัวแล้วว่าต้องคุยกับใครเพราะมีรายงานก่อนหน้านี้ว่ารัฐบาลจีนมีความไม่พอใจที่รัฐบาลเมียนมาไม่ยอมจัดระเบียบปราบปรามเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมายตามพรมแดนอย่างจริงจัง จนทำให้ต่อมานั้นทางกลุ่มของ MNDAA ซึ่งส่วนใหญ่มีเชื้อจีนฮั่น ตัดสินใจเอาใจรัฐบาลจีนบุกโจมตีเมืองตามพรมแดนและจับตัวกลุ่มอาชญากรคอลเซ็นเตอร์ส่งข้ามแดนไปจีนให้จีนนั้นดำเนินคดี และประการที่ 3 จากสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้น ในขณะนี้แสดงให้เห็นเลยว่ากลุ่มที่เป็นภัยคุกคามแก่รัฐบาลเมียนมานั้นมีอยู่ 3 กลุ่มหลักๆก็คือ 1. กองกำลังติดอาวุธประชาชนหรือ PDF ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางประสานงานกับกลุ่มชาติพันธุ์ 2. กลุ่ม MNDAA ที่บุกโจมตีอย่างหนักในตอนเหนือของรัฐฉาน และ 3. กองกำลังติดอาวุธกะเหรี่ยงที่อ้างว่าใกล้ยึดรัฐกะยาและกำลังบุกเข้าไปในรัฐพะโคทางตอนใต้ของกรุงเนปิดอว์ รัฐบาลเมียนมานั้นคงรู้ตัวแล้วว่าจำเป็นที่ต้องลดความตึงมือหากทำสำเร็จขจัดภัยคุกคามไปได้สักแนวรบคงมีทหารหายใจปรับกระบวนทัพกันใหม่